I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม Last Day on Earth Survival ครับ เหลือ2เกาะใช่ไหมไปะลุยกันที่เกาะแห่งความตายกันดีกว่าทุกคน เอ๊ะเมื่อกี้เห็น ดูในสปอร์นี่มันมีชุดเห็นป่ะ2070ครับ ชุด น้องหมาแล้วก็หน้ากากน้องหมานะครับ อยากได้แต่ยังไม่ได้สู้กับบอสเลย แล้วดูอย่างเยอะ2070นะ เฮ้ยแต่ว่าเท่ากับว่าวันหนึ่งเราสามารถ ทำ quest เก็บจีโนมได้ถึง2จุดนะ จุดโซนหิมะแล้วก็จุดโซนสปอร์นะครับเท่ากับว่าวันหนึ่งเราจะเก็บได้60แล้วรวมทั้งมันจะมีอีเวนต์ต่างๆมาด้วย เช่นอีเวนต์ล่าเหยื่อใช่ไหมเอ้ยล่าหู ล่าหัว ได้มาอีกหน่อย ถ้าของผมก็จะมีลุ้นกับ วงล้อแห่งโอกาส แต่ว่านานๆมันจะออกทีครับ เฮ้ย นี่ก็คืออะไรรู้ไหม คือเน็ตมันเล่นไม่ได้2วันนะทุกคน พอเน็ตเล่นไม่ได้2วันก็คือไม่ค่อยได้เล่นเลยอะ พอไม่ได้เล่นก็คือมันมีปัญหาตรงที่ว่าบอกต้องมารีบเล่นใช่ไหมครับ พอรีบเล่นแล้วเราก็จะ ทำคลิปไม่ค่อยจะทันเนี่ย เลยอยาก ทราบเกี่ยวกับ เน็ตที่เพื่อนๆใช้ครับว่าใช้เน็ตอะไรบ้าง เน็ตบ้านนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะใช้เน็ตบ้านในการแบบอัพคลิปไง ทีนี้บ้านผมมา NT มันมีปัญหาบ่อยมากเลยครับ ก็เลย <laughs> เริ่มอยากจะเปลี่ยนดูแล้ว โอ้ย เนี่ย แล้วการที่เราจะไปสู้กับบอสใหญ่ก็คือเราต้องจัดการ ทำ quest นั่นแหละ3 quest ก่อน ไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติเราทำ3 quest เสร็จแล้วอะ ครั้งต่อไปมันจะไปเป็น15 quest เหมือนกับตอนที่เราไปสู้กับเจ้าเบอร์ลิสหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่นี่บอกเลยว่าสาหัสสากรรจ์กันอีกแล้วนะ เฮ้ยแต่ เราจะสู้ได้หรือเปล่าก่อนอย่าเพิ่งคิดไปถึงจุดนั้นครับ เพราะว่า เราได้ยิน หลายๆคนบอกว่าบอสมันง่าย <laughs> ง่ายจริงหรือเปล่าวะ ยังไม่เจอแต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวจะไปเจอให้ได้ครับ ตัวพ่นสปอร์ quest อันนี้บอกว่าให้เรา บรรลุเป้าหมายนะครับ ซึ่งก็คือต้องจัดการเจ้าลูกผสม เดี๋ยว อันนี้รองบอสปะเนี่ย เฮ้ยครั้งที่แล้วที่มาไม่เจอตัวนี้นะครับ นี่ไอตัวเนี้ย ตัวอะไรเนี่ย ยังเห็นไม่ชัดนะทุกคนเมื่อกี้ แต่มันกำลังมาครับ แต่ลูกน้องมันนี่คือแบบ พอไอแล้วทำอะไรไม่ได้ครับ ต้องใช้ ตัวช่วยหายใจ ซึ่งเครื่องช่วยหายใจนี่มันจะ craft ยากขึ้นนะจากแต่ก่อน เมื่อก่อนผมเก็บไว้เยอะมากครับ ได้จากถ้าจำไม่ผิดได้มาจากห้องทดลองท่าเรือ ซึ่งอัพ patch มาแล้วยังไม่ได้ไปเลย ยังไม่ได้ไปลุยเลย เพราะว่าไม่มีเวลาไปลุยเลยนะครับ น่าจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะลองดูนี่แหละ ลูกผสมสปอร์เนี่ย มันคือบอส ย่อยๆหรือเปล่า โอ้มันมีแขนยาวๆหนึ่งอันนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันฟาดได้ ขนาดเลยขอบแล้วยังโดนนะครับ ดีนะได้น้องหมาช่วย ผมว่าผมต้องเติม ซื้อขนมน้องหมาแหละ ผมว่าน้องหมานี่น่าจะช่วยได้เยอะ ในแพทถัดไปนะครับ ส่วนใครยังไม่มีก็สู้ๆนะ พยายามผสมน้องหมาเลเวล3เข้าด้วยกันนะครับ แต่บอกเลยว่า พอเรามีน้องหมาเต็มคลังเนี่ย มันจะมีอยู่เพศหนึ่งที่แบบมีเยอะมากๆ แล้วอีกเพศหนึ่งได้น้อยมากๆอ่ะ ต้องไปตามหาหมาเพศที่เราไม่มีครับ อย่างของผมหมาเพศเมียมี หมาเพศผู้มีเยอะนะครับ แต่เพศเมียก็คือแบบ เป็นหมาที่ผสมพันธุ์กันไม่ได้ก็คือคนละสายพันธุ์นะครับ อย่างผมมีหมาตัวผู้ที่เป็นหมาธรรมดาใช่ไหม แต่ตัวเมียเป็นหมาฮักกี้แบบนี้ <laughs> เป็นหมาฮักกี้หมา อะไรอะคอกี้แบบนี้มันผสมกันไม่ได้ไง มันต้องผสมพันธุ์มันไง ก็ต้องมานั่งตามหาอีกนะครับ ยิ่งหมาสายพันธุ์ไหนหายากก็มักจะหา หมาสายพันธุ์เดียวกันมาผสมยากขึ้นเรื่อยๆนะ โอเค เราจัดการเจ้าลูกผสมเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเขาบอกว่าให้ไปยังพื้นที่ทิ้งขยะ มันคือบอสแล้วใช่ไหมอ่ะโอเค เดี๋ยวไปเลยครับ ไปสู้เลยนะ ให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลย นะครับ จากที่หลายๆคนบอกว่ามันง่ายนะ ลองไปสู้ดูสิ ได้เลย เดี๋ยวฉันไปลุยให้นี่ครับ ใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้บอกเลยเนี่ย มา โดนหลอกหรือเปล่า ไม่มั้ง ไม่น่าจะมีใครหลอกเราได้นะครับ หรือเปล่า แต่เราเอาไรเฟิลมานะ ไรเฟิลกับ snipe เอ้ยเราเอา sniper มาหรือเปล่าวะ เฮ้ย เราเอาอันนี้มาปืนเนี้ยไม่รู้ปืนอะไรนะ เปลี่ยนชุดก่อนเหมือนชุดจะแบบ ไม่เพียงพอต่อการป้องกันครับ โห คือสัมผัสได้เลยว่าที่แห่งนี้นี่เป็นอะไรที่แบบ สกปรกสปอร์เยอะมากดูจากสภาพอากาศดิ พวกเขาไม่ควรต้องมา อ้าวตายเหรอ อ๋อ เอ้า เออว่ะศพสี่ศพ ถุงศพตรงนั้นเลย ผมนึกว่าแบบ เป็นกองไม้หรืออะไรสักอย่าง ได้ยินไหมสถานการณ์ยังวิกฤต รับทราบระวังตัวด้วย เราจะเสียคุณไปอีกไม่ได้ โห เป็นห่วงเราด้วยว่ะ ลองดูครับ เฮ้ยมีคนคุมว่ะ เรามาช้าเกินไปอันเบิร์ต เอ้า กลายพันธุ์ไปแล้วเหรออันเบิร์ต ก็คือต้องจัดการโอ้โห เลือด 4,000 คุณพระ เลือดพอๆกับไอ้นี่แล้วว่าบอสที่อยู่ในห้องทดลองท่าเรือ เฮ้ยโอ้โห ต้องเหยียบสปอร์ใช่ไหมผมปาสปอร์เอ้ยมันปาปรสิตมาครับเราต้องจัดการเอง แล้วผมเอาปืนมาพอไหมเนี่ย ไม่น่าพอ คือถ้าเป็นปรสิตพวกนี้เราไปเหยียบได้ครับมันก็จะระเบิดตัวเองเนาะ นี่ก็ขยันปาจังเลย ติดสปอร์ จังหวะ มันต้องเล่นยังไงวะ มันเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยทำไมมีสปอร์สีน้ำเงินด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะ คิวเลือดตัวเองเหรอ เอ้า ผมแล้วดูพื้นครับ เดินไปเหยียบก็คือติดสปอร์เลย ผมเอาที่หายใจมาพอไหมเนี่ยไม่น่าพอครับเดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันมีห้องนั้นด้วยวะ เห็นนะเห็นนะถึงแม้ว่าจะเดินผ่านมาแล้วแต่เห็นนะเดี๋ยวดิแล้วดูพื้นดิแทบจะไม่มีพื้นที่ให้เราแบบเหยียบแล้วอะ อะไรวะเดี๋ยว ใจเย็นกับเราหน่อยใจดีกับเราหน่อยได้ไหมเราเพิ่งมาครั้งแรกไหนใครบอกเล่นง่ายเดี๋ยว เอ้ย โหเลือด 2,000 กว่าแล้วปืนจะพอไหมเนี่ยเฮ้ยเกือบตุย เฮ้ยเราผมว่าพลาดแล้วจริงๆพลาดแล้วแบบไม่ อ๋อมีตัวช่วย โอเคตรงนี้ยืนตรงนี้เราก็จะรอดใช่ไหม มานั่นก็เฮ้ยแต่ปืนไม่พอเฮ้ย ทำไมมีตัวช่วยด้วยล่ะ เฮ้ยแบบนี้ไม่น่าไหวครับอาวุธไม่น่าพอ คือบอสผมว่าบอสก็ไม่น่ายากเท่าไหร่มันจะยากไอ้ตรงลูกน้องมันนี่แหละ ไม่พออาวุธไม่พอแล้วเนี่ยเห็นไหมออกได้ไหมกดออกเดี๋ยวปั่นหน้าจอได้ไหม <laughs> ฉันขอปั่นหน้าจอได้ไหมขออนุญาตโกงนะครับ เนี่ยบอสมันเหลืออีกเลือดอีกนิดเดียวเอง โอ้ถ้าตายรอบนี้คือเสียดายอาวุธนะบอกตรงๆ เนี่ยมันไม่มีพื้นที่จะเหยียบเท่าไหร่แล้วครับ แล้วดูอาวุธผมมีแต่มีดแล้วว่า กดใช้ไอ้นี่ก็ไม่ทันหรอกเพราะว่าถ้าเรากดเข้าหน้าเมนูอะยังไงไอ้เนื้อเรื่องในเกมหรือแบบสถานการณ์ในเกมมันก็ยังดำเนินต่อไปครับมันไม่ได้หยุดนิ่ง สมมุติเรากดปุ๊บเพื่อเอาอาวุธปืนปุ๊บนะเราอาจจะโดนตบตุยก่อนก็ได้ครับเฮ้ยมันพ่นเลือดว่ะ เลือดหรือสปอร์อ่ะ โหโหเดี๋ยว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 ไม่พร้อม เฮ้ยเฮ้ยบอสเหลืออีกนิดเดียวเองเลือด500กว่าครับ เดี๋ยว ขยันปาจังพ่อคุณ เนี่ยอีกนิดเดียวอีก200กว่า เฮ้ยอมวิทยานักวิทยาศาสตร์มาอาวุธไม่มีแล้วเนี่ย ปั่นหน้าจอทิ้งได้ไหมวะเฮ้ยมีไอ เนี่ยไม่โอ้โหไม่น่าทันครับผมว่าปั่นหน้าจอทิ้งดีกว่า เอาไง ใจพร้อมใจพร้อมเราทำได้นะ เดี๋ยวเสื้อผ้าพังว่ะเฮ้ย ไม่น่ารอดนะผมว่าเนี่ยปั่นหน้าจอดีกว่านะ1 2 3ปัดปึ๊บเฮ้ยอ้าว ตุยนี่วะ <laughs> ปัดไม่ทัน ไหนใครบอกง่าย ฮึ
Yeah, take a breath, dive deep into the blue. A universe unseen, waiting just for you. Corals blooming bright, a kaleidoscope of life. Fish swimming free, no fear, no strife. From the smallest plankton to the giants of the deep, every creature plays a part, secrets they all keep.